ชีอะห์กับคอวาริจพี่น้อง พวกนี้จะดูไม่ดีเลยนะครับฉะนั้นการรวบรวมกุรอานเนี่ยมัน จึงถูก ทำให้สำเร็จเลยนะครับสำเร็จแล้วเนี่ยจริงๆคือในยุคของท่านอบูบักรอัสซิดดีก เสร็จแล้วรวบรวมกุรอานจากบรรดาผู้คนมาสู่เล่มเดียว ในยุคของท่านอุสมานอิบนุอัฟฟาน แล้วกุรอานก็ถูกถ่ายทอดออกมาจากบรรดาซอฮาบะห์จนกระทั่งมาถึงเรา จึงเป็นการถ่ายทอดที่เรียกว่าตะวาตุรหรือว่ามุตะวาติเราะห์ เขาเรียกว่าถ่ายทอดทีแบบ ทุกระดับชั้นเนี่ยมีคนจำนวนมากและไม่มีทางโกหกในเรื่องของการในเรื่องของอายะห์หรือว่าในเรื่องของซูเราะห์แน่นอน แต่มันจะมีความขัดแย้งเล็กน้อย บางอายะห์บางซูเราะห์นะครับที่มันไม่เหมือนกัน เราจะเรียกว่าชาซหรือว่าแตกต่างออกไปเช่น ในซูเราะห์หนึ่งเนี่ย วัลไลลีอิซายักชาวันนะฮาริอิซาตะญัลลาวะมาคอละกัดซะกะรวัล อุนซา แต่ ในสายรายงานหนึ่งของท่านหญิงอาอิชะห์สายรายงานซอฮีฮ์ด้วย วัลไลลีอิซายักชาวันนะฮาริอิซาตะญัลลาวัลซะกะรวัลอุนซา ไม่มีคำว่าวะมาคอละกัดซะกะรวัลอุนซา อาจจะเคยเป็นกิรออะห์หนึ่ง แต่มันน้อย คนที่อ่านแบบนี้น้อยแล้วก็ไม่มีใครอ่านแล้ว ฉะนั้นมันไม่ได้เป็นตัวที่มาบ่งชี้ว่าในความแตกต่างตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงกุรอานเหมือนที่ชีอะห์อ้าง พี่น้องต้องรู้เป็นพื้นฐาน ชีอะห์บอกว่ากุรอานมีการเปลี่ยนแปลง ชีอะห์บอกว่ากุรอานมีการเปลี่ยนแปลงแต่อีหม่านของเราอะกีดะห์ของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลง คนละอย่างกัน ฉะนั้นการที่เราไปเจอคำที่ไม่เหมือนกันและเปลี่ยนมาเป็นภาษาของชาวกุเรชไม่ได้เรียกว่าเปลี่ยนความหมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนคำแต่มันอยู่วนเวียนอยู่ใน7กิรออะห์ที่นบีบอกว่ามาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น และในกุรอานนี้เองจะเป็นกฎมีอยู่3เรื่องใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่งคือเรื่องของอะกีดะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ในซูเราะห์อัลอิคลาส ใครอ่านซูเราะห์อิคลาสเหมือนกับอ่าน1ใน3ของกุรอานใช่ไหมเท่ากับอ่าน1ใน3ของกุรอาน1ใน3ตัวนี้หมายถึงอะไรไหมครับเพราะอิคลาสเนี่ยเป็นซูเราะห์ที่บ่งชี้ในเรื่องของอะกีดะห์ล้วนๆคุณอ่านในซูเราะห์อิคลาสคุณอ่านอะไรก็ตามที่อยู่ ในส่วนไหนของกุรอานที่เกี่ยวกับอะกีดะห์มันจะมาจบที่อิคลาส ทุกเรื่องจะมาจบที่อิคลาสหมดเลย มันก็เปรียบเสมือน1ใน3จริงๆ